ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V โอ้ my god วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของนักแต่งเพลงพ่อหนุ่มสุดหล่อของเรานะจ๊ะ ก็คือแบบเหมือนนางจะเป็นตัวร้ายใน story อะไรสักอย่างนี้แหละ เออ ได้ยินผ่านๆหูมา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ แต่เป็น skin ที่หล่อมากก็จะเป็นตัวอะไรก็หล่อเออ ก็คือแบบเป็น skin ที่สวยมากเนาะเขามาขายในร้านค้าเนาะทุกคน ถ้าใครอยากได้อยากจับจองก็อย่าลืมเติมกับร้านพ่อมด Clever Pay เดี๋ยวแนะนำร้านก่อนไปดู gameplay กันเลยดีกว่าทุกคน ว่า skin นี้จะสวยขนาดไหน ถ้าสวยก็อย่าลืมไปเติมกันนะจ๊ะ
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย และการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน Oh my god คลิกเลยที่ cleverpaygame.com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม และยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่า 100,000 บาท Oh my god และยังมีโค้ดพิเศษจากช่องเรา CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay Oh my god ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ Oh my god
โอเคเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับ map ไซนาทาวเออ oh my god เราเกิดตรงนี้ตรงใกล้ๆอุโมงค์น่าจะไม่โดนไล่นะจ๊ะเดี๋ยวเราเข้าเครื่องมาปั่นตรงนี้เลยนะคะ อุ๊ย อันวาเหรอ วันนี้น่าจะเป็นวันเกิดอันวามาแล้วค่ะ วันนี้วันเกิดนะคะ ปล่อยไม่ได้หรอว้ายนางเลงอะไรอ่ะมันจะใจไกลๆว้ายนางเห็นไหมนะนางเห็นไหมนะไม่เห็นจะเดินมาเหรอถามแปลกเอ้าทำไมนางจะเลี้ยว นางมองไม่เห็นนี่เคาะเลยจ้า นี่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ช่ำๆพร้อมประดับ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 โอ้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 ยโดนยิง วิภาวดีโดนยิง วิภาพับไม้ไปก่อน วิภาวดีโดนยิงเหรอ ยังไงคะ ว้ายโอ้ขอร้องแหละ อย่าขิดนะ อย่าตุบนะ ไม่เลิศนะว้ายมันเล็ง <coughs> มันเล็ง มันเล็ง มันโอ้ยโอ้ยนี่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 แลกแลกกันไปจ้า มีเพื่อนแชร์เจ้าไม่มีเพื่อนก็รับเต็มๆนะคะ เออโดนพับไม้อุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไง อย่านะคะ อย่านะคะ อย่านะ เอ้ย โดนเคาะหลังไปคนเดียว oh my god ช่วยด้วย จะขิดแล้วจะตุบแล้ว ไม่มีคนแชร์เมื่อกี้โดนแผลเต็มๆเลย oh my god oh my god ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าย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 ขอร้องแหละโอ้ยนางครัวพับไม้ไปก่อน อย่าพึ่งนะว้ายบิงโอ้ยแล้วประเด็นคือเมื่อกี้คือกด skill ไปพอดีอ่ะแล้วแบบทุกคนเห็นน้ำกระสอบไหมเมื่อกี้ oh my god แล้วแบบ กด skill ไปพอดีอ่ะไม่คุ้มเลย เอาไว้แบบหนีตอนออกจากเก้าอี้ดีกว่าโอ้ยหน่อยเวอร์แล้วใครจะมาช่วยโอ้ยกลับลง oh my god ใครมามองหน้ามาจ้องตาเราแล้วก็กลับลง oh my god ใครไม่อยู่ก็แล้วแต่นะคะตอนนี้ขอหนีค่ะใครไม่อยู่ขอหนีค่ะ oh my god skin สุดหล่อเท่เราจะต้องรอดนะคะเพื่อนเพื่อนแต่คิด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 กันไปเลยเราต้องรอดแค่คนเดียว นางน่าจะเดินตามมานะใครอุ้ยนั่นไงไฟแดงๆหูนางตามมาจริงนางน่าจะไม่เห็นนะเดี๋ยวเรามาอยู่แถวๆอู้ แถวๆนี้ก่อนก็ได้เนาะนางน่าจะไม่เห็นหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวขอ spin ไปก่อนเอฟเฟกต์สวยอ่ะชอบอ่ะมันเป็นน้ำแบบน้ำกระเฉาะน้ำกระเฉาะ น้ำก็คือแบบ พุ่งกระทูดกระทูดเต็มเซิร์ฟแน่ถ้าใครแบบซื้อมาเล่นอ่ะ รู้สึกว่าแบบประดับสวยมากเลยนะแล้วแบบมีขึ้นอุ้ยหัวใจยังเต้นอยู่เหรอฮัลโหลพี่เราต้องแอบแล้วเราต้องย่องแล้วเนี่ย oh my god นางไม่เห็นนางไม่เห็นนางไม่เห็นโอ้ยจงไม่เห็นจงไม่เห็นไม่เห็นจริงปะเนี่ย จงไม่เห็นจงไม่เห็นอุ้ยผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเป็นเป้าหมายไม่เห็นจริง oh my god เลิศมาก ยังไงคะ อุ้ยทำไม map มัน bug แบบนั้นอะเห็นเพื่อนเดินแบบ <laughs> มัน bug ไม่เห็นพื้นอะยืนอยู่ข้างบนอะเห็นเพื่อนจากข้างบนเลยจ้าแบบเห็นทะลุเลยอะ ยังไงเกยผีอยู่กับใครว้าย น้องนอตันไม่ใช่นอตันสิอะนักกายกรรมฮิวหน่อย ฉ่ำๆเลย ผีมันอยู่กลางแมปอะทุกคน มันไล่ตบเพื่อนๆเราอยู่เดี๋ยวเราก็ฮิวกับอุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยอีกาขึ้นอีกาขึ้นเดี๋ยวขอแตะหัวก่อนได้ไหมขอแตะหัวก่อนได้ไหมเดี๋ยวนี่เดี๋ยวอีกามันมาเดี๋ยวมันรู้ว่าใครแบบไม่ได้ปั่นไม่ได้ทำอะไรเดินหนีผีอย่างเดียว <laughs> การจุกที่ดีที่สุดคือการไม่ให้ผีเห็นนะคะทุกคนเลิศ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  ฮิวกันก่อนตอนเนี้ย skin นี้ก็สวยนะชอบเนาะชอบชุดอ่ะมันมีแมงกระพรุนผุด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 ออกมาด้วยทุกคนดูสิแบบสวยอ่ะแล้วแบบประดับก็คือเลิศน้ำกระเถาะกระเถาะกระเถาะออกมาอุ้ยผู้ยังรู้คิดไปแล้วเหลือ3เครื่อง เหลือ3เครื่องอุ้ยช่างแต่งศพปั่นไป80ป่ะนะเหมือนเห็นอ่ะ เดี๋ยวเราปั่นไปก่อนเดี๋ยวเราปั่นไปก่อน ตึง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 อุ้ยเนี่ยชอบอ่ะเอฟเฟกต์ปั่นนะสวยมากประดับม่วงจริงปะเนี่ยแล้วคือแบบประดับแหลงอะทุกคนประดับแหลงดูตลกไปเลยอะอันนั้นมันเป็นคลื่นแบบเป็นคลื่นของเป็นคลื่นโน้ตเพลงอันนี้เป็นคลื่นน้ำอะมันละเอียดกว่ามันสวยกว่าแบบมัน 4K เกินอะ มันฉ่ำมากสวยมาก อุ้ยเพื่อนช่วยกันได้ไหมน่าทำไมดูแบบ <laughs> ดูน่ากลัวกันมากเลยแต่ละคนลงห้อง V2 ตัวนะคะจังหวะนี้ น้องไม้ค่ะไงอุ้ยผีจะเบิ้ลผีจะเบิ้ลโดนยิงกระแสขั้วโดนไหม ไม่โดนนะคะจังหวะนี้โดนตุ๊บไปก่อนเพื่อนรอดชีวิตมาได้ใครเนี่ยอุ้ยสร้างแต่งศพ อุ้ยเอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวค่อยฮิวนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยฮิวจ้าเอาเครื่องนี้เสร็จก่อนโอ้เอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน ฮิวค่ะฮิวค่ะ ฮิวจ้าฮิวจ้า เออ ฮิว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  ว้าย อะไรอะผีอย่ามานะคะ เธอเลงอะไรนะอย่ามาตรงนี้นะคะ เขาแอบหิวกันอยู่เขาแซบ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 กันอยู่ Oh my god อุ๊ยนางไม่มาจริง งั้นก็ลงห้อง V2 คนละชุดคือแบบเข้ากันมาก อุ๊ย เพื่อนตายอ่ะผู้อย่างรู้ขิดแล้ว ขอโทษ ก็คือมันลงไปยังไงก็ตายอ่ะ เดี๋ยวลง อุ๊ยอุ๊ยผีอยู่ไหน อุ๊ยผีมันยังไม่มา ไปจ้าเคาะปงเปงปงเปง ไปจ้า ไปจ้า ช่วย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  อุ๊ย มาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็ว มาเร็ว อุตส่าห์บล็อกให้ตั้งแผลหนึ่งแชร์กระแสจิตกับอันนางเพื่อนขิดขาไม่รอดไปไม่รอดแล้ว ไปไม่รอดแล้วนะคะ อุ้ยมันจะยิงโอ้ยอาจารย์ว้ายอุ้ยอะไรอ่ะ อย่านะโอ้ยเกือบขิดเลือดคือติ่งแนทติ่งแนทมากอีกนิดเดียวขิดแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ย อุ้ยเราต้องปั่นแล้วนะเนี่ย มันกลับไปอุ้มนักกายกรรมอุ้ยเครื่องนี้50เพื่อน เพื่อนเครื่องนี้50เครื่องจะเตรียมแล้วไปเตรียมประตูเลย เพื่อนก็ปั่นนะเพื่อนเพื่อนน่าจะปั่นเครื่องที่ไม่โดนแชร์เนาะเออเดี๋ยวเราก็ปั่นเผื่อๆไว้แล้วกัน เออเดี๋ยวปั่นล่อแล้วกันเออแบบปั่นปั่นปั่นมาอุ้ยปั่นสองเครื่องเตรียมไว้ดีสุด เดี๋ยวนะ ผีมันมาค่ะ ผีมันเล็งค่ะทุกคน โอ้ my god ช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยมันกลับไปแล้วมันกลัวมันกลัวมันกลัวมีคนไปช่วย อันนี้คือน้องไม่ มองเครื่องเหรอ ก็คือเพื่อนปั่นอีกฝั่งนู้นผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน โอ้ my god อุ้ยอุ้ยมันมาจริง มันมาแล้วค่ะ อันนี้มันมาจริงจัง จริงจังไม่ใช่จริงโจนะคะ มาแล้ว โอ้ my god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  หัวใจเต้นตุบตุบตับตับลมหายใจว่าคงทีว้ายมาข้างหลังอุ้ยยิงอะไรอ่ะ โอ้ my god ว้ายตายขิดไม่เหลือ เพื่อนจุดแอนเอ้ยเลิศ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 อุ้ยฉ่ำฉ่ำฉ่ำจังหวะอุ้ยผียิงอะไรอ่ะ จังหวะนี้พี่ขอแงนแงนน้ำกระเถาะน้ำกระเถาะน้ำกระเถาะขอไปก่อนอุ้ยผียิงอะไรอ่ะ ยิงขึ้นฟ้าด้วยนะ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้านะคะ หยุดนะคะอุ้ยอยากลากไปหน้าประตูมากจะได้แบบเผื่ออุ้ยโดนแปะขั้วแล้วแม่ ยังไงคะอุ้ยบิงติดโอ้โห อุ้ยบุญบารมีหนูมากค่ะที่พี่บิงติดไม่งั้นหนู ขิดแล้วเพื่อนอาจจะไม่ได้ออกโอ้ยอะไรเอือขิดไปแล้วค่ะหนึ่งแมตช์หวานๆ ไม่นะเพื่อนเธอต้องมาช่วยฉันนะ ได้ไหม please อุ้ยมันเอามาโซนประตูว่ะ โอ้ my god เพื่อน ฉันเชื่อว่าเธอรักฉัน เรามีบุญคุณต่อกัน เราช่วยกันตั้งแต่ต้นเกม เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ว้าย Friendship is magic อีกแล้วเหรอ มันจะออกไม่ได้นะอันวานะลูก หนีไป เอือไม่เหลือขาคิด ฮัลโหลทุกคน คลิปเป็นไงบ้าง สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ oh my god skin นี่คือสวยนะจ๊ะทุกคนก็คือแบบไม่ผิดหวังจริงๆเป็น skin หนึ่งที่สวยประดับก็สวยเนาะชอบแบบประดับมันแบบมันมีน้ำกระทกกระทกกระเฉาะออกมาเนาะก็คือแบบอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skin นะก็จะเป็นแบบแมงกะพรุนชอบนะน่ารักดีเนาะก็คือแบบเป็น skin ตริงทะเล oh my god สวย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 พูดอะไรไม่ได้ ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปเติมกับพ่อมด Clever Pay นะจ๊ะอย่าลืมไปหาเติมแล้วมาจับจองแล้วก็มาเล่นกันเนาะเอาให้น้ำทะลักเซิร์ฟไปเลย skin นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย